อ่าเราก็จะสู้เต็มที่อยู่แล้วตัวผมอ่ะผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาจะหยุดไม่หยุดนะ สมมติ อันนี้อันนี้เป็นความสมมตินะ สมมตินะ ว่าวันหนึ่ง คดีแตงโมเนี่ย ไม่มีหนทาง DSI เขาบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอ แต่ตัวผมเนี่ย หลักฐานที่จะ ตั้งใจวิจะให้ DSI เป็นคนเอามาใช้ในสำนวนเนี่ย แต่ถ้าสมมติเขาบอกว่าไม่เพียงพอเนี่ย ผมอ่ะจะมาไลฟ์ TikTok แล้วผมก็จะเปิดให้ตรงนี้ให้ละทุกคนรับรู้เลย ผมก็จะไม่กักไว้แล้วทีนี้ เพราะว่าเก็บมาตั้ง สาม ปี แต่ถ้าสุดท้ายอ่ะ DSI ก็บอกว่าทำไม่ได้ก็คือ จะเปิดให้ทุกคนรับรู้พร้อมๆกันงั้น ก็จะได้ทุกคนเขาก็จะรับรู้ไงว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง มีใครที่แบบติดต่อหาอ่ะอย่างเช่นเนี่ย ติดต่อไปหาแตงโมตอนสองทุ่มสี่สิบนาทีเนี่ยหรือติดต่อไปหาตอนสองทุ่มเอ่อห้าสิบเก้าหรือติดต่อไปหาแตงโมตอนสามทุ่มสี่สิบอย่างเนี้ยสี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่นาทีอย่างเนี้ยก็คือ คือเป็นเป็น อ่าการโทรหาแตงโมพยายามโทรหาแตงโม และแตงโมไม่ได้รับสาย พอแตงโมไม่ได้รับสายเนี่ย ก็ข้อมูลตรงนี้นะที่ใครอ่ะที่พยายามโทรและโทรไม่ติดเนี่ย มันจะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในระบบอ่า cellular data เพราะแตงโมไม่ได้รับสาย แค่มีคนพยายามโทรเข้า แต่มันเป็นสิ่งที่ฝากข้อความนะ มันเป็นสิ่งที่ฝากข้อความ ก็แค่นั้นมันไม่ได้แบบเข้าตรง cellular data นะฮะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ว่าผมอะ ว่าจะ บอกให้ uh, is Tangmo singing video on the boat longer than the one Critic shows in โหนกระแส ใช่เอที่แตงโมร้องเพลงบนเรือเนี่ย มัน เท่าที่ผมคุยกับกติกเมื่อสามปีที่แล้วนะ แต่ตอนนั้นนะผมเคยออกมาพยายามพูด แต่ว่าถูก discredit หนักมาก ถูก discredit หนักมาก ก็คือมันไม่มีโอกาสไม่มีใครเชื่อเลย ไม่มีใครคุยด้วยเลย ก็เราก็แบบเงียบไปดีกว่า แต่ว่าตอนที่ผมคุยกับเอ่อโอนให้กติกสามแสนไหมอ่าผมออกโอนให้กติกสามแสนก็กว่า แต่ผมคิดว่าทำบุญไปแล้วกันไม่เป็นไรหรอกไอ้สามแสนอะสำหรับผมแค่หมื่นหมื่นกว่าเหรียญอะ หมื่นกว่าเหรียญก็ภายในอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้ว Can I get started the smaller one on one in this weekend? คือ ผมอ่ะก็อยากจะให้รับรู้นะว่าตอนนั้นอ่ะ ผมคุยกับกติก แล้วกติกก็เล่าให้ผมฟังทั้งหมดนะ ว่ารับงานเอ็นมาแล้วตัวโมไม่รู้โมก็โกรธก็ผมก็อยากจะแบบมั่นใจว่าสิ่งที่กติกเล่าให้แจ็คฟังอ่ะมันจริงหรือไม่จริง ผมก็ไปคุยกับเบิร์ด ไอ้คลิปเสียงที่ผมคุยกับเบิร์ดเนี่ยมันก็คุยก่อนก่อนคุยกับเบิร์ดเนี่ยผมคุยกับกติกก่อน เสียเงินไปก่อนสามแสนกว่าๆกลับมาคุยกับไอ้เบิร์ดกลับมาคุยกับไอ้เบิร์ดเนี่ย พอผมคุยกับเบิร์ดเบิร์ดก็พูดคำเดียวกันกับกติกแต่ผมพยายามพูดแล้วนะโอ้โหแต่ละสื่อเนี่ยโจมตีแบบโจมตีหนักเลยอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ให้ใครมารับฟังเราบ้างก็คือ ดีที่สุดก็เออนี่ไปไม่เป็นไรหรอก ก็แหละเนี่ยตอนนั้นกติกเล่าให้ฟังว่า ไอ้ร้องเพลงอะแตงโมร้องเพลงบนเรือเนี่ยแตงโมร้องเพลง กว่าจะจบอะประมาณ สี่ห้า นาทีอะ แต่แค่เอามาลงสั้นๆในหนกระแสแต่ว่าอันนี้ไม่รู้เขาตั้งใจเอามาลงแค่ต้นนี้หรือมีอะไรที่เรื่องสำคัญในคลิปนั้นคลิปที่ยาวอ่ะ อาจจะมีอะไรที่สำคัญเป็นคลิปที่ยาวเนี่ยเขาก็เลยแบบอาจจะตัดออกหรือเปล่า เมื่อวานผมอ่ะพูดเพราะเมื่อวานผมไลฟ์อะผมไลฟ์เดือดเกินผมไลฟ์เดือดแล้วมันมีหลายพี่ๆน้องๆอะยูทูบเบอร์เขาทักมาหลังไมค์เขาบอกพี่บางขอเบา หน่อยนิดนึงเรากลัวเราจะถูกฟ้องแต่ว่าผมถือว่าผมอะเราเราเนี่ย ก็ผมถือว่าเป็นครอบครัวคนที่ติดตามผมอยู่ หรือติดตามชีวิตผมอยู่ทั้ง TikTok หรือเฟซส่วนตัวเนี่ยผมถือว่าเป็นคนหนึ่งในครอบครัวเป็นคนหนึ่งใน Family ก็ผมถือว่าผมเล่าให้คนในครอบครัวคนใน Family ของผมใน TikTok ไปแล้ว อ่าหลังจากนั้นผมอาจจะพูดถึงเรื่องใคร พวกคนอาจจะเข้าใจได้ว่าเมื่อวานเราคุยเกี่ยวกับใครบ้างถูกไหมครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะเบาแบบเบาก็คือใช้ภาษาที่ ทำให้พวกพี่ๆน้องๆทาง YouTube เนี่ยพวกยูทูบเบอร์เนี่ย จะไม่ถูกฟ้องเพราะว่าเมื่อวานเขาโทรมาแบบโทรมาแบบ หลายสายอะ ว่าพี่คราวหน้าเบาหน่อยเรากลัวเอาไปลงแล้วโดดถูกฟ้องอะคือพี่ไลฟ์เดือดเกิน ก็คืออยากจะพูดตรงๆให้ทุกอย่างอะ ไม่เกี่ยวว่าเป็นใครบ้าง ก็ให้คนที่ติดตามอยู่ให้เขารับรู้ก่อนบางทีเราจะพูดอองเอ็งอะตาเหลือกอังไกเป็นตาเหลือกใครเนี่ยผมสั้นใครเป็นผมสั้นวะต้องหาเอาตัวผมสั้นก่อน บางทีก็จะ เอ่อ one two three ใคร one two three ว่าโอ้ย one ก็อย่างเนี้ย พูดตรงๆให้ทุกคนรับรู้สู้พูดให้ทุกคนรับรู้เดี๋ยววันหลังก็ค่อยแบบ เอานามสมมติเอาแบบค่อยแบบเปลี่ยนชื่อเอาแบบนั้นก็ได้แต่ตอนเนี้ยทุกคนรับรู้อยู่แล้วไง ก็ไม่จำเป็น ไม่สนไม่แคร์ no สน no care แค่นั้น อ่ายังไงอ่ะ The scarf sent to fool the reporter made for what? อ่าใช่ผ้าแตงโมอ่ะที่ผมถูกหลอกอ่ะอันนั้นแหละ อ่าผ้าแตงโมอ่ะที่ไอ้โสดสดท่านเนี้ยส่งมาเนี่ยทำให้ผมถูกด่าเยอะ ผมไม่รู้อ่ะก็คือ อ๋อไอเจ้าของเรือนั่นเหรอคนที่ดูแลเรือเหรอ ไอคนที่ดูแลเรือเนี่ยมันกลับลำเร็วมากกับผมอะเมื่อวานอะทางพี่หมอเขาส่งวิดีโอมาให้ดู พอเขาส่งวิดีโอมาให้ดูตัวผมอะก็ดูวิดีโอมันอยู่ มันก็มีการเขียนเวลาแล้วก็มาแก้แก้เวลาอีก มันก็เลยมาพยายามมาลบเมนอีกแต่ไอหานี่โง่นี่ มันมันตามไม่ทันไงมันไม่รู้ไงว่าเธอลบยังไงหรือว่าทำยังไงมันก็เลยทำตามไม่ทัน ชื่อ ชื่ออะไรอ่ะชื่ออูดเหรอ มันชื่ออูดเหรอมันชื่ออะไรไม่รู้ มันพยายามลบแต่ว่าลบไม่ทันไงครับ มันพยายามลบแต่ลบไม่ทัน I don't I don't like the guy that you spoke about him yesterday. He is untrustable. ผมก็พยายามที่จะไม่เชื่อมันนะ ผมก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่คุยแต่ว่ามันก็มันก็พยายามโทรมาขู่นะ Your eyes look sleepy. อ๋อตาผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ ผมยังไม่ง่วงนอนเลย เพิ่งมาอาบน้ำ ตาผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ตาแบบ คนที่มีเชื้อแขกอะตาเขาก็จะเป็นอย่างเนี้ยเหมือนจะอ้วงตลอดเหมือนจะเมาตลอดแต่ว่าไม่ใช่ ผมเป็นคนที่ไม่กินเหล้าผมเป็นคนที่ไม่สูบกัญชาแต่แค่แบบบางครั้งบุหรี่ไฟฟ้าแค่นั้น เพราะว่าแต่ก่อนส่วนใหญ่ก็จะสูบซิการ์ไงแต่ไปกับเพื่อนเพื่อนอ่ะ อยู่ที่นี่มันมี cigar bar แต่ว่ามันไปนั่งอยู่ที่นั่นอ่ะเพื่อนเพื่อนที่เป็นตำรวจที่นี่ เขาก็จะ ส่วนใหญ่เขาก็จะ มีเวลาวันหยุดแค่วันเดียวเพราะว่าเขาเข้าเวรตลอดดาวเทาอ่ะมันมีคดีเยอะ เพื่อนที่เป็นตำรวจด้วยกันเนี่ยไม่ใช่ตำรวจด้วยกันผมไม่ได้เป็นตำรวจแต่ว่าเพื่อนที่เป็นตำรวจ ก็ประมาณหกเจ็ดคนอ่ะเราก็จะไปนั่งสูบซิการ์เมามวยกัน อยากจะไลฟ์นะแต่ว่าไลฟ์ไม่ได้ไงเดี๋ยวมัน TikTok มันไม่ให้แบบไลฟ์ตอนสูบไง Save hashtag บังแจ็ค ทำไมต้องปกป้องผมอ่ะ มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ anybody threaten you อ่ามีคนขู่ก็คือโสโสท่านนี้แหละที่ขู่ผม ว่ามาเมืองไทยเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ก็บอกมาละกันเดี๋ยวจะยินดีต้องไปรับอะไรประมาณนี้มันขู่ว่าจะมาเมืองไทยเดี๋ยวโดนนะอะไรประมาณนั้น แต่ผมไม่ได้กลัวอยู่แล้ว How long have you lived in Chicago? เอ่อ ผมกลับมาจากเวียดนามกลับมาอยู่ชิคาโกห้าหกปีแล้ว ใช่ครับ แต่ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อไง ก็พี่อาจพี่อัจฉริยะเขาก็เคยดูสลิปตั้งวันนั้นแล้วตอนที่พี่อาจพาคุณแม่ไปที่ชิคาเอ่อที่ ตำรวจไซเบอร์ไง แต่ว่าตำรวจไซเบอร์เล่นเกมสกปรกอ่ะไอ้เงินที่ผมโอนให้กติกโยนให้คุณแม่ บอกว่าแจ็คก็โอนเงินให้คุณแม่ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแจ็คเอ่อบางแจ็คโอนเงินสามแสนก็กว่า มาในชื่อพนิดาโอนให้คุณแม่โอตายละมึงเอาข้อมูลนี้มาจากไหนเนี่ย ผมไม่เคยโอนเงินให้สักบาทหนึ่งคุณแม่เลย สมมติผมอยากจะโกหกผมก็โกหกได้ว่าผมโอนให้คุณแม่อะไรแบบเนี้ยแต่ผมไม่เคย ทำไมต้องใส่ร้ายแก ถูกไหมล่ะจำเป็นต้องใส่ร้ายแกไหมคนแก่คนหนึ่ง ไม่จำเป็น โอนให้ใครก็คนนั้นแหละแต่ถ้าไม่ได้โอนให้คุณแม่ก็ไม่ได้โอนให้คุณแม่ถูกไหม จะไปพูดอย่างเนี้ยมันก็ไม่ดี คือไอ้ที่ขึ้นมาทีมอะไรเนี้ยทีมอ่ะมีคนจอยทีมเราอ่ะเราสามารถจะทำแบบทีมได้เหรอ ตอนนี้มีขึ้นหัวใจว่าเรามีเจ็ดร้อยสามสิบ เจ็ดร้อยสามสิบแปดคนจอยทีมเรา ผมว่า แต่ละคนที่ส่งของขวัญมาเนี่ยผมจะ เอาอันนี้ไป ไปบริจาค อาจจะบริจาค ของคนไทยที่นี่คนไทยคนไหนที่ต้องขอความช่วยเหลือที่ชิคาโกอาจจะบริจาคให้ที่อเมริกาก็ได้ อาจจะโอนไปให้ที่ไทย ผมคิดว่ายังทำอย่างนั้นดีกว่าคนที่แบบส่ง เมื่อวานผมก็เข้าไปศึกษาไงตอนแรกผมไม่รู้ไอ้สติกเกอร์ที่โผล่มาเนี่ยมันคืออะไรยังไงบ้างก็เขาบอกว่ามันเป็นของขวัญ ที่เราสามารถจะใช้บัตรเครดิตแล้วก็ซื้อแล้วส่งให้คนคนหนึ่งได้ ก็ผมก็อ้าวเหรอตายแล้วคนที่เข้ามาดูเขาเสียเงินนะ เขาก็บอกว่าไม่ไม่ได้เสียเงินทุกคนหรอกคนที่อยากจะส่งให้กำลังใจให้เขาคนนั้น แจ็คก็บอกเอาเหรอก็อย่างเนี้ยแจ็คก็ให้เพื่อนคนที่เก่งเกี่ยวกับ TikTok เขาก็บอกว่าเออทำอย่างนี้ อันเนี้ยสามารถจะแลกเป็นเปลี่ยนเป็นเงินได้เบิกเอามาเบิกออกเป็นเงินได้เพราะแจ็คก็คิดว่าเอ้ยสมมติเขา เขาส่งมาเราควรแลกเป็นเปลี่ยนเป็นเงินแล้วก็เอาไปบริจาคเอาไปช่วย คนไทยที่ต้องการช่วยเหลือ ในเวลานี้เพราะว่า มีคนไทยเยอะนะที่อยากจะกลับอะแต่ไม่มีตั๋วเครื่องบินจะกลับไง กลัวด้วยกลัวเรื่องการโดนถูกดำเนินคดีด้วยก็เราก็โอเคทำตามนั้น ถือว่าทุกคนที่เข้ามา ส่งของขวัญอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ได้แบบร่วมบุญไปด้วยก็ได้ ถูกไหม เราก็ทำแบบนี้ดีกว่าไหมทุกคนเห็นด้วยเปล่าเห็นด้วยก็ส่งหัวใจมาจะได้รู้ หัวใจแทบแทบมาเลย ขอก้มหน้าลงนิดนึง ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วจะทำอะไร อ่าใช่ไหมแต่ว่าไอ้ขอช่วยอธิบายหน่อย join หน่อย join หน่อย join โอ้ยมีขนมขนมนึงทุกคนเคยเห็นไหมขนมอาหรับเดี๋ยวเอามาให้ดูแป๊บนึง เออต้องดูขนมนี้ ขนมอ่ะขนมโรส เออทุกคนต้องดูขนมตัวนี้ ขนมโรสสิครับ เออทุกคนต้องดูขนมโรส จริงๆขนมโรสเออ อ๋อตาแขกเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันจะเป็น โรส อร่อยมากผมกินมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว มันจะเหมือนเจลลี่หน่อยนะ โอ้ใครจะตอบเม้นไว้ดีอะไรปล่อยเขา อืม มี ปาสติช ปาตาชิ เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย ถั่วนี่ภาษาไทยเรียกว่าอะไรถั่วสีเขียวเขียวอ่ะ เฮ้ยนึกไม่ออกอ่ะ อืมอร่อย ใครอยากได้ เดี๋ยวผมซื้อฝากให้ ถ้าอยากได้เดี๋ยวผมซื้อฝากให้ Join my team แปลว่าอะไรครับ ไม่ pistachio แปลว่าภาษาไทยแปลว่าอะไรอ่ะ pistachio pistachio แปลว่าภาษาไทยอะไรนะ เอองงจำไม่ได้ อืม อืม Rose อืม อันนี้ทำมาจากโรสล้วนๆ How does it taste? มันก็ มันก็ หวานหวานแต่ว่าไม่ได้หวานเกินที่กินไม่ได้เลย มันแบบ มีใครกินของหวานของแขกไหม ที่ซอยนานาเนี่ย แขกเขาขายของหวานนะแบบอันนั้นหวานเกินหวานเกินที่แบบเหมือนน้ำตาลอ่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่แบบนั้น อันนี้ก็เป็น สายอาหรับมากกว่า น่าจะที่ น่าจะร้านอาหารอาหรับน่าจะที่ที่ไทยก็ต้องมีแน่ๆ อืม กว่าจะหมดแล้วนี่อาแคปหน้าจอไว้ก็ได้ Well, how to call this? Rose dessert. Pistachio? No. Rose dessert. Pistachio flavored. Mm. Red rose. อร่อยจริง หมดแล้วนี่ อือฮึ อือฮึ No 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 ไม่ไม่ sweet ครับ ไม่ sweet หวานนิดหน่อย หวานเหมือน มะม่วง sticky rice mango sticky rice อะมันประมาณนั้นฮะหวานเหมือนมะม่วงอ่ะ ไม่ได้หวานเกิน กุหลาบเบอร์ฟี่ไม่ใช่กุหลาบเบอร์ฟี่ครับ ไม่ได้หวานมาก แต่ว่าไม่ได้แบบ <coughs> วันนี้วันอะไรอ่ะที่ไทย You can't speak Thai really? You can't speak Thai really? ผม speak Thai ได้ครับ Pistachio ใช่ครับ Thank you ครับผม อ๋อให้โคนวันนี้ Saturday เหรอ อ๋อบ้านเรา Saturday ที่ไทยก็ Sunday สิ ถูกไหม ที่ไทยวันนี้ Sunday Sunday วันหยุดใช่ไหมทุกคนวันนี้วันหยุดใช่ไหม You can't read Thai? Really? You can't? คือ I can I cannot read Thai, but I can understand. Holiday อ๋อ เดี๋ยววันนี้อาจจะต้องมีประเด็นสักประเด็นหนึ่งที่จะเอามาไลฟ์อีกรอบหนึ่งอาจจะทุกคนอาจจะให้ทุกคนรับรู้ไลฟ์นั้นอาจจะต้องคุยกันแบบเรื่องจริงจัง อันนี้แค่ไลฟ์มาแบบเข้ามาไลฟ์เล่นๆ ให้ดูชีวิตแบบทั่วไปเราบ้าง แต่ว่ามันปัญหาเนี่ยตอนเวลาเราขับรถออกไปข้างนอกเนี่ย เราจะขับรถอะแล้วก็ไลฟ์ไม่ได้ไง ขับรถไลฟ์แล้วมันบินไง ถูกไหม ขับรถแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยมันบินไง Still talking about the children next to อ๋อเด็กข้างไข่ <laughs>